ครับสวัสดีครับเพื่อนๆครับวันนี้ผมพาพวกเรามาดูที่เลี้ยงหอยนะฮะ มีหอยอยู่หลายชนิดเหมือนกันนะฮะ ตรงนี้เป็นสะพานนะครับที่เขา ทำไว้สำหรับ เลี้ยงหอย ตรงนี้สำหรับยกยอนะฮะ ไม่ใช่ว่าเลี้ยงหอย แถบนี้เป็นป่าชายเลนฮะ ไปดูกันครับ เดินยากสักหน่อยหนึ่ง อุ๊ย อ๋อ เป็นที่ยกยอนะฮะที่เลี้ยงหอยอยู่ฟากโน้น ไปดูใกล้ๆนี่น่าจะเป็นที่นอนสำหรับนอนเฝ้า นี่ครับ เป็นยอนะครับ ฝั่งโน้นก็เป็นโฮมสเตย์นะครับทุ่งตะโกโฮมสเตย์แล้วก็นี่สะพานข้าม ทุ่งตะโกนะครับสะพานข้ามคลองทุ่งตะโก นี่ครับที่เลี้ยงหอย นะครับ เดี๋ยวไปดูใกล้ๆนะครับ โอเคนะครับ เดี๋ยวไปดูใกล้ๆกัน ข้ามไปไม่ได้ครับฝั่งนู้น จะต้องเอารถไปนะฮะทำไงที เดี๋ยวผมลองหาทางดูนะฮะเผื่อมันจะข้ามไปได้ อยู่ที่อำเภอทุ่งตะโกนะครับตอนนี้ อำเภอทุ่งตะโกจังหวัดชุมพรนะครับ มา ดูที่เลี้ยง สัตว์น้ำนะครับเลี้ยงหอยเลี้ยงปูเลี้ยงปลา นะครับ นี่ครับมีทางเดินเข้านะครับ หาทางเดินมาแล้วไปดูกันนะครับ อุ้ย ข้ามไปได้หรือเปล่า โอ้ ป่ากงกลางเต็มไปหมดเลยฮะ ข้ามยากมาก ข้ามยากครับ นี่ได้มันจะแน่เหรอ
ห้าในป่าตรงกลางนี้
เดี๋ยวป่าของกลางมีใช่ไหมฮะอ๋อ เอาไว้พ่มกลานะ กลานี่ก็ได้ครับ ตัวเยอะอยู่นะ
บางคนก็ไม่ชอบกินละตัวใหญ่
ผมชอบยางกินร่อยดิ นี่ห้าแต่เช้าเนี่ยเหรอ
แต่ว่า
ห้าแต่ว่า
วันนี้ไปไม่มาดิ
ซึ่งนี้อยู่ได้ต่อเช้าวะ
อยู่ได้อีก3-4 วันกันเนี่ย
อ๋อ3-4 วัน วายพันนี้เลยหรือพันพื้
วายวันนี้ไม่นั้นก็ใส่ถีใส่อะไรก็ได้ถ้าก็น้ำจดจืดค่อยรุดรถไปเลย
อ๋อถ้ากินต่อเช้าไม่ต้องใส่น้ำจืดก็ได้นะ ครับ เนี่ยฮะหอยกันนะฮะ หาในพื้นที่เนี่ยครับแต่ว่าผมเมื่อกี้ผมไม่มีที่เดินไปนะครับถนนก็ เข้าไม่ได้เนื่องจากว่า จะไปดูฟาร์มเขาเลี้ยงหอยนางรมนะฮะแต่ถนนมันเข้าไม่ได้ เดี๋ยวไปทำบ้านใหญ่แจ๋วไหม ถึงผีนั้นวะข้อใหญ่แจ๋วไม่มาที่วะ เธอก็ให้มาทีนี้ แถบนี้คือถิ่นป่าโกงกางนะครับจะอุดมสมบูรณ์ ด้วยสัตว์น้ำแล้วก็หอย เนี่ยฮะหอยกันนี่เขาหาในพื้นที่นะครับ ก็หากันในป่าโกงกางเนี่ยฮะ เสียดายนะครับไม่ได้เก็บบรรยากาศการหาหอยกันให้พวกเราได้นั่นกัน